เฮาเลยค่ะพอทางนี้แคบเนาะค่ะ เส้นทางก็ บ่ได้ลงคือทางฝุ่นเนาะค่ะเนาะ อยู่ฝั่งฝุ่นฝั่งฝุ่นเพิ่นก็ สวัสดีค่ะวันนี้มาพอช่องผู้เสียทำดิน Channel เนาะค่ะกับป้าตันเนาะค่ะเนาะในวันนี้ได้มานั่งเลี้ยงน้อง ควายเนาะค่ะเนาะน้องแต้วแววค่ะ ค่ะวันนี้มาตัดหญ้าอยู่ อ่า ป่ายูคาเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะแต่ว่าวันนี้เขาเอาน้องเต้วแววมานำเนาะค่ะเนาะ มันจะได้กินหญ้าเนาะค่ะนี่ค่ะ อ่า ค่ะเนาะ น้องเต้แววกับเอ้ยเจ้าเพิ่นก็กินอยู่ทางโน้นเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นก็กินอยู่ทางนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะหญ้าหลายอยู่เนาะค่ะเนาะพอได้กินอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ ก็มีน้ำแล้วก็ มีหญ้าก็มีโฮมให้เพิ่นอยู่ค่ะเพิ่นก็มักเนาะค่ะเนาะ ค่ะหรือฝั่งโน้นเนาะค่ะเนาะฝั่งโน้นก็ มีเพิ่นมาเลี้ยงน้องงัวคือกันเนาะค่ะ เลี้ยงตามฝั่งห้วยเนาะค่ะเนาะค่ะฝั่งห้วยค่ะน้ำเพิ่นบกแห้งแล้วก็เพิ่นก็สิมี ค่ะ หญ้าขึ้นตามฝั่งห้วยให้น้องงัวน้องควายเขาพอได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อู้นเตียวแวว เตียวแววหากินอยู่ฝั่งโน้นอยู่ข้างโน้นเนาะค่ะเนาะกับเอ่ยเพิ่นเนาะค่ะ เอากับปล่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แม่เพิ่น ก็มาพร้อมสามปวนสี่ปวนนึกเอาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนคือเก่าเนาะค่ะฝนก็บ่ตกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศน้ำห้วย ค่ะแต่ว่ามีลมเนาะค่ะ เย็นสบายค่ะอยู่ในห่มแต่ว่าอยู่แดดเนี่ยฮ้อนแห้งเนาะค่ะ นี่ค่ะวันนี้ก็ซ้ายแน่ค่ะวันนี้มี ค่ะภารกิจหลายอย่างก็จะได้มาเนาะค่ะเนาะค่ะ สายกับน้องงัวยังท่านมีหญ้าให้กินเนาะค่ะเนาะ ว่างก็ตัดได้หน่อยนึงค่ะคำค่ะก็เลยสิมาตัดต่อ ก็เอาหนองเตเวลเพิ่นมานำเนาะค่ะ หากินตามสบายเพิ่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นหากินเองก็ เพิ่นก็มัก ดีกว่าเพิ่นหาตัดไฟเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้ย่างหาเล่มหญ้าไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เจ้าไมโลก็มานำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไมโลก็มาเป็นเพื่อนนะคะเป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวบ๊ายบายเขาก็ จะได้กลับไปอยู่สวนหอยเขาคือเก่าแล้วค่ะ อาจจะบ่หอดบายเนาะค่ะอาจจะประมาณจักเที่ยงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องเอาหนองวัวออกมาคือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศน้ำหอยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องเนาะค่ะเนาะข้างฝุ่นก็เป็นเรื่องไงเนาะค่ะข้างนี้ก็เป็นเรื่องไงเพราะ ได้มีหญ้าให้เฮาดี ให้น้องวัวเฮากินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องงัวทั้งผุดฟังผลเพิ่นก็หากินเนาะค่ะ นี่ค่ะย่ามนี่ก็ก็สิเป็นเป็นสีละค่ะเพราะว่า ในท้องถุงท้องหน้าเฮาก็กะเห็นไทยเห็นหน้ามืดเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ต้องมาจากสีแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยค่ะน้ำไหลก็มาบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่า แถวนี้น้ำก็สิเต็มพื้นที่เนาะค่ะเนาะเคยเคยบอกเนาะค่ะเดี๋ยวฟังแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องงัวก็หลายคือกันเนาะค่ะเนาะคนมาหาเลี้ยงตามฟังหวยเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ดีอย่างเนาะค่ะเนาะได้ฟังหวยก็มีหญ้าให้น้องงัวกินแล้วก็มีน้ำให้กินเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีโฮมให้เศร้า ค่ะค่ะ นี่ค่ะหญ้าก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะพอได้กินอยู่นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็หลอกถือเขาไล่มาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาตัดหญ้านะกันล่ะค่ะเพิ่นมีหมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว กาแฟกาแฟ เลี้ยงเลี้ยงไม่รอไม่รอ มามามานี่ค่ะถือ ถือเขากัดเนาะค่ะเขาไล่มาค่ะเพราะมีหมามาคือกันเนาะหยานเขาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว เช้ากล้วยผมว่าเลี้ยนมาก่อนหมูเนาะค่ะเนาะหยานแห้งค่ะ มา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 เร็วเร็วเร็ว ค่ะมาแล้วนะคะเนาะถือเขาไล่มา ถือม้าก็ไล่มา อันนี้เจ้ากาแฟค่ะมันจะไม่รู้ ดื้ออีหลีเลย มุสู้นี่แม่ นานนานนานเฮ็ดยังกัน นี่ค่ะ หรือมึนแห้ง นี่ค่ะ ไปตัดหญ้าใส่ลุงบัดไป กาแฟ นี่ค่ะ อยู่ซื่อๆเนี่ย มาแล้วก็ดื้อเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแต่ว่าก็ได้เพิ่นเรือเป็นหมูเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาก็ บ่เหงาเนาะค่ะเนาะได้เป็นเพื่อนกันเนาะค่ะนี่ค่ะ ได้ห่อข้าวห่อน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะก็มีหลายคนเนาะค่ะเนาะมีฝั่งผุนเนาะค่ะ หาเลี้ยงน้องงัวเนาะค่ะนี่ค่ะ ทางเฮานี่ก็สิมีแต่เฮานี่ค่ะพอทางนี้แคบเนาะค่ะ เส้นทางก็ บ่ได้ลงคือทางผุนเนาะค่ะเนาะ อยู่ฝั่งผุนฝั่งผุนเพิ่นก็ ลงเนาะค่ะเนาะอ่า ไปได้ไกลเนาะค่ะยาวค่ะ ค่ะเส้นทางนี้ก็แคบๆก็ เฮาก็ น้องมามาอยากแน่ประสันเถาะเนาะค่ะค่ะทางผลทางฝั่งผลเพิ่นสิมาง่ายเนาะค่ะเนาะก็มาตามฝั่งไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่า ยังดีอยู่เนาะค่ะเนาะยังมี ฟังมีเรื่องให้เราได้เลี้ยงงัวเนี่ยน้องงัวน้องควายเนาะค่ะ เพราะว่าค่ะแม่มีฝนเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ได้แล้วเนาะค่ะเพราะว่า น้ำก็จะขึ้นมาหลายก็ ทางสิเป็นฟังหวยเป็นเรื่องนี่ก็สิมีน้ำก็สิ มาเลี้ยงน้องงัวน้องควายบ่ได้เนาะค่ะ หน้านี้ก็สิเป็นแบบนี้เป็นประจำทุกปีเนาะจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วแต่สิเพิ่นสิเหลือกินเอาเนาะค่ะเนาะหญ้าก็หลายอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะดีกว่าอยู่ในคอกอะ หญ้าก็สิหาตัดหาหยังก็เริ่มหญ้ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ฝนบ่ตกหญ้าก็บ่ปงค่ะบ่งอกให้เฮาได้ตัดเนาะค่ะ ค่ะมาเบิ่งเขาเพิ่นค่ะขึ้นมาเทิงๆนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเขาเพิ่น เบิ่งเหี่ยวเบิดเนาะค่ะเนาะยามกลางเว้นนี่เนาะค่ะแดดออกเพราะว่า ค่ะสภาพก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะนี่ค่ะ เบิ่งบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะมีแต่สิตายไปหนาเนาะจ้ะ พอฝนเพิ่นบ่ตกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ลุงบัดเพิ่นก็ตัดอยู่ทางผุนเนาะค่ะเนาะ อยู่ในป่าอยู่ค่ะ ค่ะ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเขานี่ก็ เพิ่งว่านใหม่กับพร้อมเฮาในว่านนี่แหละค่ะ ขึ้นมั่งบ่ขึ้นมั่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ สิขึ้นแล้วก็ จะสิหลอดบ่หลอดเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เป็นทางแคบๆเนาะค่ะเนาะที่เฮามาเนาะค่ะ พอพอมาได้ว่าซั่นเถอะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่พร้อมน้องม้าของเฮาทั้งหลายเลยแล่นได้กดเป็นปุ่มเป็นพวงเนาะค่ะนี่ค่ะ โอ้แต่แววก็เอ่ยเพิ่น กินยายัง คือสิถูกใจอยู่มันนี่นะคะเนาะถูกใจเพิ่นแฮง เขาต้องมาถาเฮ็ดให้เพิ่นอ่าตัดให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะก็สิตัดเล็กน้อยเนาะค่ะยามเพิ่นกลับไปที่สวนหวยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีแฮงเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศหวยเนาะค่ะเนาะ ยาวไปไกลๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อมาจากหวยลำพอกเนาะค่ะนี่ค่ะ อ่างเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่างเก็บน้ำหวยลำพอกเฮาก็ยาวมาหอยผีเนาะค่ะเนาะ ค่ะต่อลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะเวลามีน้ำไหลก็สิเต็มฟังค่ะเพราะว่าฟังเพิ่นก็สิบ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะเนาะก็สิเป็น กว้างๆออกเนาะค่ะถ้าน้ำไหลก็ทะลักเขาให้เขาหน้าก็ เสียหายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็ส่วนมากก็หลายสุปีแล้วค่ะน้ำเนาะค่ะนี่ค่ะเพราะว่า แล้วก็ น้ำยี่เสมอนี่ก็บ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะสมัยก่อน น้ำท่วมก็ยังว่าน้ำบกก็ยังมาเหลือเขาให้เฮา พอได้กินเนาะค่ะเนาะแต่เย็นนี่ค่ะแม่น้ำท่วมก็ เปื่อยหมดเนาะค่ะเพราะว่าหอยกินแน่ก็น้ำก็บ่สะอาดคือเก่าเนาะค่ะ ก็เปื่อยหมดเนาะค่ะก็เหมือนบัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะแถบนี้ก็บัวค่ะสิหลายเต็ม แต่เวลาน้ำท่วมมาบัวก็ตายหมดเนาะค่ะเนาะนี่กำลังขึ้นใหม่เนาะค่ะบัว นี่ค่ะ นี่ค่ะ สิละค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศท้องฟ้าก็แจ่มใสแห้งค่ะ นี่ค่ะปกติกินหญ้าในห่มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะว่าหอนเนาะค่ะกินห่มแล้วก็หิวน้ำก็ลงกินน้ำในห้วยนี่แหละค่ะ เลยอ่า แม่หน่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เฮาขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิไปซอยลุงบาเก็บหญ้าก่อนเนาะค่ะสิสายเนาะค่ะหอนเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและจะให้ช่องของเฮา พุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า